น้องแบมบูอะครับ
เจอละ
น้องสวัสดีจ้าแบมบู
นะกว่าจะได้ ตามมาให้แล้วจ้ะ
ขัดการเชียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หนูตกใจกว่าจะได้ พี่เบียร์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ทำไมมันไม่ได้เพราะอะไรหรอ
อ๋อเพราะว่าตอนแรกหนูตั้งค่าอายุไว้ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่น้อง
อายุ25ค่ะ
อู้อ๋อแต่ตอนแรกตั้งค่า18เหรอ
อ๋อใช่ค่ะใช่
อ่าโอเค
ตื่นเต้นนะ
ใครกด PK วะ PK
อันนี้อยู่กับพี่
ได้ค่ะได้
หน้าคุณจังแบมบูเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหรอ
อ๋อหนูไม่เคยเป็น influ มาก่อนเลยค่ะไม่เคยเป็นอะไรเลยใช่เพิ่งจะมาปรากฏตัวในไลฟ์ครั้งแรก
เอ้าเหรอครับ และ อ๋อแล้วหนูเป็นน้องพี่เบียร์เหรอครับ
ใช่
ไม่คือน้องอะ
อยากจะเป็น <laughs> อยากจะเป็น
เคยหลุดเข้าไปอยู่ในห้องน้องก็ทีนึง แล้วเมื่อกี้น้องก็พิมพ์ว่าเออเหมือนแบบว่าเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดแบบขึ้นไลฟ์กับพี่นิกกี้สักครั้งก็ดีอะไรอย่างงี้พี่ก็เลยบอกว่า
โอ้ยินดีครับแบมบูมาไลฟ์ด้วยกันครับพี่ไลฟ์เกือบทุกวันเลยครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะหนูเพิ่งไลฟ์วันนี้วันที่5ค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้ไลฟ์กับพี่ๆทุกคน
โอ้ยินดีครับพวกพี่ก็ไลฟ์เล่นๆกันอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ตื่นเต้น
โอ้สบายครับน้องครับ แล้วน้องทำงานอะไรครับแบมบู
ค่ะคือก่อนหน้านี้ค่ะก็จะรับเป็น TikTok Content Creator ค่ะแต่ว่าเพิ่งออกจากงานตอนนี้ก็เลยว่างงานเลยลองมาไลฟ์ดูเนี่ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นให้หนูมาไลฟ์
อ๋อแล้วออกรายการได้ไหม ออกแบบพวกรายการได้ไหม
ออกได้ค่ะแต่หนูไม่เคย
ได้ใช่ไหมน้องโอเค แล้ว มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
อ่าโอเคได้อยู่กับพี่เบียร์นะ
ไม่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 ข้างล่างเขาบอกว่า
แกล้งแกล้งแกล้ง
ข้างล่างเขาบอกว่าเพื่อนสาวอยู่ บอกว่านิกกี้มันฉลาดเวลาคุยกับสาวแล้วก็เอาเพื่อนอยู่ด้วยไงจะได้ปลอดภัยไงเข้าใจ
ฮะ อ๋อ
ที่ผมพูดไหมเข้าใจที่พี่พูดไหมคอมเมนต์อ่ะไม่เหมือนคอมเมนต์พี่ตอบคอมเมนต์อยู่
เข้าใจครับลูกพี่ สาลี่คุยหน่อยสาลี่
ไม่หนูอ่านคอมเมนต์ไปด้วยไงหนูให้พี่หนูฟังพี่ๆคุยกัน
มี มีมีเหมือนมีเพื่อนคุมอยู่อ่ะ
โดนก็หันหันกัน
เดี๋ยวก็หันหารกันหันหารกันแป๊บนะคือไม่หารนะ
หันหันกันหน่อย
โสดมา 5 วัน
คือเรื่อง
ฮะ
อะไรนะ
อ๋อพูดเรื่องเดียวกันปะคะเนี่ย
น้องพูดอะไรโสดมา5
อ๋อ
วันคืออะไร
ไม่ใช่หนูเพิ่งเปิดไลฟ์มาห้าวัน
อ๋อได้ยินเป็นโสดเพิ่งโสดมา 5วัน
อ๋อเปิดมา5 วันพ
เปิดไลฟ์มา5 วัน
วกพี่ก็ดีใจฟังเป็นโสดมา5 วัน
โอ้ไม่ใช่
เออตกใจเลย
โอ้ย หูไม่ดีเลยหาเรื่องอีกแล้วกู
หนูก็ตกใจพูดอะไรผิดไป
หาตำแหน่งงานให้น้องหาพยานมาเก็บมา
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เอา
น้องคุยได้นะครับ
ได้
ได้คุยได้น้องพวกพี่สบายๆเลยชิวๆเลย
แต่เขาพูดเก่งนะตอนเข้าดูในไลฟ์เขาพูดเก่งนะใช่พูดเก่งคนดูเยอะด้วย
เอาเหรอ สนุกไหมอะไร TikTok น้องแบมบู
อะไรนะคะ
คนดูเยอะด้วย
สนุกไหมน้องสนุกแค่
สนุกค่ะเปิดโลกมากเลย
สนุกนะมันมากพี่ก็ชอบ
เหมือนพี่เลย
ใช่ มีแต่คนใจดี
ไลฟ์ TikTok ก็เปิดโลกพี่เหมือนกันครับ
<laughs>
นี่ค่ะเปิดโลกมาก
ค่ะ
ใช่เปิดโลกมาก
<laughs>
ค่ะแล้วพวกพี่ไลฟ์ทุกวันเลยเหรอคะพี่นิกกี้
พี่ก็ถ้าเกิดอยู่บ้านก็ไลฟ์ครับน้องเพราะว่าเนี่ยแหละครับมาคุยเล่นกับน้องๆกับพี่เบียร์กับ
อ่า
FC เนี่ยแหละครับ
อืมค่ะ ปกติจะไลฟ์กันกี่โมงเหรอคะ
ถ้าเกิดตัวพี่เองพี่ไลฟ์ค่ำๆครับ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
น้องน้องว่าวิวห้องพี่สวยไหม
วิว
โอ้พี่เบียร์
เออเป็นไงเป็นไง
<laughs>
อิจฉาปะ
อากาศดีไหมคะที่นั่น
อากาศดีครับ
อ๋ออิจฉาจังเลยค่ะอยากไปเที่ยวบ้าง
พี่ก็เป็นคนที่แบบมีลูกมีเมียแล้วนะแต่ก็ ยังโอเคอยู่ครับ อายุก็เยอะแล้วนะ40อ่ะแต่ก็พี่ว่าก็พี่ก็ไม่แพ้เด็กนะเอาจริง
ค่ะแล้ว
อ๋อมีแฟนแล้วเหรอครับมีแฟนแล้วดีแล้วพูดมาตรงๆเนี่ยเหมือนพี่อ่ะเราคนประเภทเดียวกันเนาะเราแบบบริสุทธิ์ใจเนาะแบบมีก็บอกเลยเนาะนะ
อื
แล้ว
ม
ดูวิวนี่ครับนี่วิวที่ฮอกไกโดนะครับเป็นวิวเขาเรียกว่า
วิวกระจก
วิวกระจกนะครับห้องชั้นอยู่ชั้น30ครับเป็นห้องสูตรด้วยครับนี่
อ๋อ
แต่ว่าห้องข้างๆห้องนี้นะครับเมียนอนอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้กูพูดดังๆเนี่ยเมียกูได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
สาลี่บอกสุดยอดสุดยอด พี่เบียร์สาลี่บอกสุดยอด
แล้ว
ดูห้องน้ำไหมครับห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ยอด
สาลี่เป็นพี่หนูหรือว่าเป็นน้องคะ
เป็นน้องค่ะหนูอายุ22ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะน้องสาลี
<laughs> พี่แบมบู
สาลีกับพี่นิกกี้มีแผนจะไปเที่ยวไหนไหนไหมคะ
หนู
ยังไม่มีนะครับ
เออ
เพราะห้องน้ำสวยมากเลยค่ะว้าว
สนใจอาบน้ำคุณด้วย
มีการroom tour ด้วย
ใช่ นะครับนี่ room tour ดูเสื้อพรุ่งนี้ใส่เสื้อตัวนี้ครับน้องๆว่าไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดค่ะอยาก
เท่มากเลยค่ะ
พี่ก็40 แค่อายุนะน้องคือจริงๆพี่ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะน้อง
อุ๊ย ขอบคุณ
ใครส่งอะไรมาอะไรเนี่ย
มีคนส่งสติกเกอร์ให้
รถไฟนี่ให้ใครเนี่ยให้หนูเหรอให้น้องเหรอหรือให้พี่วะ
ใช่ใช่ หนูก็ไม่รู้
แต่พี่ก็ได้เยอะนะขอบคุณครับ
สับสน งงง
เสื้อตัวเก่งเลยนะไม่เพิ่งซื้อมาวันนี้
ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ
แต่น้องคำพูดคำจาดูน่ารักเนาะ เด็กดีแน่เลย
ขอบคุณค่ะเป็นเด็กห้องค่ะ
ไอ้น้องน้อง
เด็กดีแน่เลยแบมบูอะ
น้องเรียนเมือง เรียนเมืองนอกป่ะใช่ไหมครับ
อ่ามีไป ออสเตรเลียมา1 ปีค่ะ
อืมเหมือนพี่นิกกี้ไปพี่นิกกี้เรียนที่เวียดนามมาแต่ว่าไม่ได้ไปแล้วเวียดนามไม่ได้เรียนแล้ว
อ๋อ
ไปเรียนมาแป๊บนึงครับเรียนมา6-7 เดือนครับตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วครับ
ไม่ได้ไปแล้ว <laughs> เขาไม่ให้เข้าประเทศแล้ว
โดนแบนจากเวียดนามแล้วครับ
โดนแบนโดนแบน
แล้วพี่นิกกี้มีแฟนหรือยังคะเนี่ย
ยัง
เอาแล้ว
โอ้
ไม่มีครับน้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
อ่ะตอบน้องเขาหน่อย
แต่ไม่
แต่ว่ามีคนคุยอยู่ครับ
คุยกี่คนคะ คุยกี่คนคะ
<laughs> ถ้าคุยใน TikTok คุยเยอะครับแต่ชีวิตจริงคุยคนเดียวครับ
ตายแล้วช็อตนี่แหละ
ทุกคน
ช็อตนี่แหละ
โอ้ย
พี่แบม
ไปนะ
ช็อตนี่แหละ
บูคะเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
สาลี่เอาไงดีวะช็อตนี้เลยเนาะใช่ไหม
นี่แหละพี่เบียร์พรุ่งนี้ก็
คน คนดูกี่คนอ่ะของฝั่งคนของกูเกือบ500คน
ของหนูประมาณ660ค่ะ
อ่า
ของผมเท่าไหร่4,700
โอ้
นั่นแหละ
ทุกคน
เจ็ด ฝากเนื้อฝากตัว กับทุกคนด้วยนะคะ
ได้ครับน้องแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเล่นๆกันนะครับ
เป็นน้องสาวไป โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ได้จ้าแบมบูบ๊ายบายนะจ้า
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เที่ยวให้สนุกนะคะพี่เบียร์
มีคน ขอบคุณครับเมื่อกี้มีคนถามว่าพี่เบียร์มีแฟนยังพี่ต้องตอบว่าอะไรวะ
ได้
บ๊ายบายจ้ะ
ได้ขอบคุณนะ
เจอกัน
สวัสดี
คะ
จ้าบ๊ายบายจ้า
มีคนบอกว่าพี่นิกกี้แมนมาก
อะไรนะ
มีคนบอกว่าพี่นิกกี้แมนมาก
ไม่แต่ลี่
โอ๊ย
อืม
โอ๊ยอยากจะเห็น react เปียโนตอนได้ยินคำนี้จังเลย
โอ้ย
อันนี้ให้หนูกดออกเลยใช่ไหมคะทุกคน
อ๋อแต่ว่าอยู่คุยกันเล่นๆได้น้องถ้าอยากอยู่
กดได้เลยครับ
อ๋อ
ได้สบายพวกพี่ชิว
คุยกันได้ค่ะ
งั้นหนูขออยู่ต่ออีกสักหน่อยนะเป็นโอกาสที่ดีมากเลย
ๆอ๋อได้
ได้
อีกตาก็ได้น้องสบายพวกพี่ชิว
อยู่นานๆได้ไหม
หนูเพิ่งมาไลฟ์5 วันแล้วก็ ไม่คิดว่าได้จะมีโอกาสมาไลฟ์แบบนี้
เปียโน
ๆได้
ไลน์มา
สบายน้องไลฟ์ด้วยกัน
เปียโนฟังอยู่เปียโนดูไลฟ์ทุกคน
เหรอ
ดูห้องใคร
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ห้องหนูมั้ง
อ๋อเปียโนเขานั่งดูด้วยใช่ไหมว่าพี่นิกกี้ทำอะไรไง
เปียโนเขาบอกว่าที่พี่นิกกี้ตอบแบบเมื่อกี้เพราะว่าหนูอยู่
อ่ะว่าไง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 
ไม่ ไม่ใช่
มึงเนี่ยอาการออกอ่ะ
ฮะ
มึงเนี่ยอาการออกอ่ะ
ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวผมไอ้นี่ไงลูกพี่ผมเคยพูดแล้วกันแล้วผมโดนไอ้นี่ไง พี่นิกกี้
<laughs>
ไม่ให้เกียรติหนูเลย พี่นิกกี้ไม่ให้เกียรติหนูเลย
อย่างนั้นยกเลิกนะไอ้พวกที่จะไปเที่ยวเกาหลีเลยกูสองคนอ่ะไม่ไปนะ
อ๋อทำงานได้ครับคุยเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ
ทำงานได้ครับ
เหรอ
อืมหนูขออนุญาตถามพี่นิกกี้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับช่างถามนะน้องนะ
เอาเลยจ้ะ เปลี่ยนถามด้วย
พี่นิกกี้ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
อะไรนะครับ
ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
โอ๊ย คำถามพี่แบมบูคือสุดยอด
พี่ ชอบเด็กน้อง
อ๋อชอบผู้หญิง
โอ๊ย
ชอบเด็กชอบเด็ก
2 ขวบ
เลข2น้อง22นี่เป็นไง
อ๋อ อ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะหนูเข้าใจแล้ว
ได้จ้าแบมบูแต่ ขอบคุณมากครับน้องครับอันนี้คือ FC ไปพิมพ์หาน้องบอกให้ช่วยถามพี่เหรอ
<laughs> มีค่ะมีเขาบอกว่าให้ยิงคำถามรัวๆเลยค่ะ
ไม่เพราะพี่แบมบูคะถ้าหนูถามพี่นิกกี้จะไม่ค่อยตอบ
อ่า
แต่ถ้าพี่ใช่พี่ถ้าพี่แบมบูถามพี่นิกกี้จะตอบ
อ่าขอบคุณนะคะที่ตอบคำถาม
ได้น้องไว้เรามาไลฟ์ด้วยกันนะน้องนะ
ถ้ามีโอกาสหน้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้จ้าน้องก็มาไลฟ์พี่ก็มาไลฟ์กับพี่เบียร์นี่แหละกับสาลี่นี่แหละ
ได้เลยค่ะ
น้องถามต่อบอกพี่นิกกี้อยากจะเป็นฝั่งเป็นฝาเมื่อไหร่ถามเนี่ย
อ่า พี่นิกกี้วางเลิกไว้หรือยังคะ
นะครับ
วางเลิกแบบว่า
เลิกหรือเลิก
เลิกอะไรครับเลิก
เลิกเลิ กเลิก
เลิกอะไรครับหมายถึง
เลิกงามยามดี เลิกงามยามดี
หมายถึงเลิกอะไรเลิกมีแฟนหรือว่าเลิกแต่งงานหรือว่าเลิกอะไรครับ
อ่าเลิกมีแฟนค่ะ
อ๋อ ก็ตอนแรกไม่อยากมีแล้วตอนนี้มีคิดนิดนึง
อ๋อคิด
โอ้ยตายแล้วตอนแรกบอกจะ38
เปียโนเปียโน
โอเคแบมบูเดี๋ยวจบตอนนี้ไปนอนนะ
<laughs> ไม่งั้นขยันถามเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ
อืม
สาลี่แล้วไปกินข้าวกับใครบ้างน้อง
ไปกับเปียโนไปกับแม่แล้วก็
แล้วก็
ไปกับบอสแล้วก็ พี่นิกกี้
โอ้ยคุยกับพี่เบียร์ดีกว่า
คุยกับพี่นิกกี้คุยกับพี่เบียร์ดีกว่าค่ะพี่
ไม่ตอนนี้พี่
อ๋อพี่เบียร์แต่ผมจองโรงแรมลูกพี่ให้
สาลี่พี่
ยูดิงไปนะ
ฮะ
หัวช้างนะ
นี่ดูบริสุทธิ์ใจด้วย พูดในไลฟ์เลยรู้ว่าเปียโนดูอยู่จอยใครนะ
จองให้ยูดิงไงแต่ว่าจองหัวช้างไหมครับ
แล้วต้องไปกินข้าวด้วยไหม
ก็เดี๋ยววันไหนถ่ายคอนเทนต์ค่อยไปครับ
อ๋อโอเคพี่ต้องอยู่ป่ะหรือพี่ไม่ต้องอยู่
โอ้ไปด้วยกันสิครับ
อืม
เหลืออีก
แล้วไลฟ์คู่อีกไหมไลฟ์คู่อีกไหม
ได้สิจ๊ะ
ไม่ สาลี่พี่ว่าอาการมันออกมากอะ
ใช่พี่เวียหนูว่าวันนี้อาการพี่นิกกี้ออก
อาการออก
มาก
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องพี่กินไวน์ไปขวดนึงไง
มากอะ
อืมถึงว่าพี่นิกกี้ไล่หนูเร็วมากเลย
มันไม่ได้ไล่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 ครับ
อ๋อไม่น้องน่ารักมากแบมบูเดี๋ยวไล่ด้วยกันบ่อยๆจ้าแบมบูจ๋าแล้วก่อนหน้านี้ทำงานอะไรนะ
อ๋อได้ขอบคุณค่ะ เป็น TikTok Content Creator ค่ะ
อ๋อก็คือทำคอนเทนต์ใน TikTok ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะรับจ้าง
อยู่บริษัทหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ว่างแล้วค่ะทุกคนขอมีใครสนใจก็บอกหนูได้นะคะ
อ๋อ ได้พี่ชวนบอกรายการนะน้องนะ
สนใจอะไรครับสนใจ
สนใจ
สนใจจ้างงานหรือสนใจอะไร
ทำงาน สนใจจ้างงานค่ะแต่ว่าตอนนี้อาจจะ ลองมาขยันไลฟ์ดูก็ดีเหมือนกันนะคะ
อ่ะงั้นน้องเดี๋ยวน้องไปรีวิวที่ตึกใบหยกเลยครับไปกินข้าวแล้วก็ไปกินร้านพี่ก็ได้อ่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
อุ๊ยเปียโนมาบอกว่าสัมที่อื่นไม่เห็นพูดงี้
ไปโนไปโนใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ตลกอ่ะ
เสียงวงเลย
พี่นิกกี้พี่นิกกี้ไม่ให้เกียรติหนูเลย
หนูนึกออกหนูนึกออก
ไม่ให้เกียรติหนูเลยพี่นิกกี้อยากพูดอะไรก็พูดเลย
นิกกี้ นิกกี้นี่ยังไม่ทันไรกลัวเหรอเนี่ย
อะไรลูกพี่
กลัวเหรอ
น้องสาลี่ค่ะ
ไม่ผม ไอ้นี่ผมไอ้
มีแต่คนคอมเมนต์ถามว่าถามช่วยถามให้หน่อยว่าเปียโนคือใคร
อ๋อเปียโน
ใช่
อ่ะเปียโนคือใครนิกกี้
แบบบูแล้วสมัยก่อนเรียนที่ไหนน้องมหาลัย
เงียบเงียบเอ้ยสาลี่ไม่ต้องพูดเปียโนคือใคร
สมัยก่อนเรียนที่ไหนมหาลัย
ฮะ
เปียโน
เฮ้ยมึงไม่ใช่คำถามน้องก็ถามว่าเปียโนคือใคร
เดี๋ยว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 เออเดี๋ยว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 
เออ
ว่ากัน
เปียโนคือคนที่พี่นิกกี้
แบตจะหมดแล้ว
customize น้ำหอมให้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าขอบคุณมากสาลี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้น้องขวดนึงนะ
ใช่
หนูไม่ได้ถามนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีคอมเมนต์ฝากถามมา
อ๋อได้แล้วแบบบูแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาไลฟ์กันใหม่นะน้องสาว
<laughs> ได้ขอบคุณนะคะ
เจอกันเว้ยน้อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้จักรู้จัก
เจอกันเว้ยน้องสาว
สวัสดีค่ะ
เจอกันเว้ยน้องสาวแล้วอะเจอกันเว้ยน้องสาวอะ
จ้า เจอกันเว้ยแบมบูน้องรัก
เปียโนเปียโนดูอยู่เปียโนบอกว่าอะไรนะ เปียโนไลฟ์ไหม แล้วชวนเปียโนยังไงเหรอคะ
เออ
ไลฟ์เปียโนไม่
เอาเปียโนขึ้นมาเดี๋ยวพี่ลงละ
มีใครว่าเลยคุณแคปเลยใครว่าคุณ
no no เปียโนบอกไม่ไลฟ์
โอเคไม่เป็นไรจ้า
ติดอ่างถ้าเกิดเรื่องจริง ติดอ่างเนี่ยถ้าเกิดเรื่องจริงกับตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นมากกว่าลูกพี่
โลกแล้วเนี่ยโลกแล้ว ไปแล้วนะไปนอนละ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมก็ไปนอนสาลี่ไลฟ์ไปต่อนะน้องเดี๋ยวพี่ไป
ง่วงละ
ได้
นอนก่อน
ค่ะได้เดี๋ยวหนูไลฟ์อีกแป๊บนึงแล้วหนูไปแล้วค่ะ
พี่เบียร์ครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
พี่เบียร์กลับมาวันที่เท่าไหร่นะครับ
กลับ15 กลางคืนจ้ะ15กลางคืน
15 ค่ำ โอเคเดี๋ยวคือกันเจอกันสัก17 18ไหมลูกพี่
ได้ได้ได้
ได้ครับพี่เบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เบียร์สวัสดีค่ะ
นะครับทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
บายค่ะ
ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับคนดูเยอะมากเลยบ๊ายบาย